กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ อันยองฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hug Gus ช่อง recap นางงามที่ไม่สนสิ่งใดใดๆบนโลกใบนี้คุณผู้ชม แน่นอนว่าเรามาอัปเดตเรื่องราวของอแมนด้าก่อนบินไปประกวด Miss Universe ใน week หน้ากันนะฮะ ตอนนี้เหลือระยะเวลาอีกประมาณ หนึ่ง อาทิตย์นะฮะ กับการที่จะ ขึ้นเครื่องนะฮะไปฟลอริดาแล้วนะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนก็ส่งพลังบวกให้อแมนด้าให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ เพราะต้องบอกว่าวันสองวันที่ผ่านมามันก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของอแมนด้ากับดราม่าต่างๆของกูรูคนต่างๆที่ออกมาแสดงความคิดเห็นกัน นะฮะ ถ้าใครได้อยู่ในกลุ่มนางงามหรือว่าถ้าใครได้เข้าไปฟัง Clubhouse นะครับ บอกตรงๆนะว่าการที่เอามาพูดช่วงนี้นะซึ่งมีมีเวลาอีกเจ็ดวันเนี่ยก่อนจะขึ้นเครื่องเนี่ย พูดแล้ว ได้อะไร นะครับเพราะว่าถ้าใครได้ฟังเนาะ ต้องบอกว่า โอ้ เราเป็นแอมแมนด้าหรือว่าถ้าเราเป็นทีม ที พี เอ็น ก็เสียกำลังใจนะถ้าเจอแบบนี้นะถ้าเจอแบบนี้นะฮะ แต่ละคนก็วิเคราะห์นู่นนี่นั่นโอ๊ยตายละ คุณผู้ชม ต่อให้กูรูเก่งระดับไหนมาวิเคราะห์มันก็สู้พอลล่าไม่ได้สู้พอลล่าชูกาดไม่ได้สู้กรรมการไม่ได้ อืม จะวิเคราะห์นางงามเซลล์สมองไปถึงกี่ล้านเซลล์จะวิเคราะห์ว่านางงามต้องตอบคำถามแบบไหน นางงามจะต้องมีความรู้เชิงวิชาการยังไงนู่นนี่นั่นถึงก้นลึกแก่นสารของสถานการณ์โลกยังไงถึงจะวิเคราะห์ไปขนาดไหน ถ้าไม่เอาก็คือไม่เอา จบ แค่นี้เองไม่ต้องคิดเยอะนะฮะแล้วถ้าใครมาดูช่องเราเนาะก็ไม่ต้องคิดเยอะเช่นกันนะครับก็ดูเอาสนุกสนานเราเป็นคนดูนางงามย้ำนะครับว่าเราเป็นคนเป็นคนดูนางงามเนาะไม่ใช่กูรูก็ มาทำคลิปก็ทำคลิปสนุกสนานมาอัปเดตเรื่องราวของนางงามให้ทุกคนได้ดูกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องคิดเยอะนะฮะดูช่องเรานะครับเราเราไม่ได้วิเคราะห์ไปถึงว่าเออนางงามจะต้องตอบคำถามไม่ไม่ไม่ให้มันเป็นแบบว่าเชิงจิตวิทยาเชิงนู่นเชิงนี่ให้มันโอ้ my god สาธยายมากมายแบรนด์ดอกแบงดิ้งไม่ต้อง ไม่ต้องมีในช่องนี้คุณผู้ชมปวดหัวนะฮะ <laughs> ดูเอาแบบว่าเออสนุกสนุกขำๆพอนะครับก็ support อแมนด้ากันนะฮะทุกคน support อแมนด้า support ทีม ที พี เอ็น support ทีมภูเก็ต support คนต่างๆที่สามารถที่จะช่วยอแมนด้าไปถึง Miss Universe ได้นะฮะโดยเฉพาะทีม ที พี เอ็น มีแผนอะไรนะฮะจะปล่อยของยังไงระหว่างวันไหนวันไหนก็ทำไปเลยไม่ต้องวอกแวกสนใจคำของใครทำตามแผนของเราไปเลยนะฮะ เราอยากได้มง เรามีแผนยังไงก็ทำไปเลยนะฮะเราพร้อมที่จะ support เต็มที่นะฮะทีมที่ support นางงามของเราก็มีนะฮะเนาะคือตอนเนี้ยเราอย่ามาแบบสนใจคนไทยด้วยกันเลยอย่าเราอย่ามาลบคนไทยด้วยกันเลยอะจริงๆเราอย่ามาติด้วยกันเลยคนไทยอะเพราะว่าตอนเนี้ยต้องบอกว่าทางฟิลิปปินส์เนี่ย เล่นเรามากนะ แฟนคลับนางงามฟิลิปปินส์กำลังแบบโจมตีนางงามไทยมากโจมตีอแมนด้ามากนู่นนี่นั่นต่างๆคุณผู้ชม บอกเลยนะว่าตอนนี้ถ้าจะรบนะไปรบกับฟิลิปปินส์ นะฮะไปรบกับฟิลิปปินส์จบ ต้องบอกว่าฟิลิปปินส์ปีนี้ก็ มีสปอนเซอร์หนึ่งนะฮะมีสปอนเซอร์หนึ่ง Lazada นะฮะรองเท้าต่างๆนะฮะต้องบอกเลยว่าฟิลิปปินส์ปีนี้ ถ้าไม่เข้า top ห้านะ หรือไม่เข้า top three พายุ บ้านพอลล่าพังแน่ บ้านพอลล่าเจอพายุฟิลิปปินส์พังแน่นอน ฟิลิปปินส์ทุ่มทุนขนาดนี้แล้วนะฮะนี่ก็งงว่าเอ๊ะทำไมฟิลิปปินส์ไปซื้อมิสยูนิเวิร์สไปเลยล่ะถ้าจะเป็นสปอนเซอร์ขนาดนี้นะคุณผู้ชมตอนนี้ก็เมาส์กันขำๆนะฮะ คือเราอยากรู้ว่า แฟนนางงามเพื่อนบ้านเราอย่างฟิลิปปินส์เนี่ย เขาบาดเลือดแค้นเราเรื่องอะไรคุณผู้ชม นะเขาบาดเลือดแค้นเราเรื่องอะไรหรือว่าเขากลัวเราจะมงหรอหรือว่ายังไงทำไมถึงกัดเราไม่ปล่อยในปีนี้แบบกัดเราเยอะมาก คือแอบงงนะนะฮะหรือว่า เขาแอบอิดเราหรือเปล่าอิดเราหรือเปล่าที่แบบว่าเออมีสปอนเซอร์ในการสนับสนุนนางงามเยอะอย่างเงี้ยเพราะเราต้องบอกว่าตอนที่อแมนด้าจะไปถึงที่ฟลอริดาเนี่ยนะฮะ แต่แล้วเนี่ยก็จะมีลิมูซีนนะฮะมารับอแมนด้าหนึ่งแมตช์ นะจากนั้นก็จะมีการไปถ่ายนู่นนี่นั่นบนเรือยอชต์คุณผู้ชม เอาจริงๆเลิศไหมเลิศมากคนไทยที่นั่นคือสนับสนุนตัวแทนของประเทศไทยของเรามากๆนะปีนี้คือเล่นใหญ่จริงปีฟ้าใสว่าเล่นใหญ่แล้วปีนี้ก็เล่นใหญ่ ใดๆแล้วก็จะบอกว่าตากล้องก็จะตามอแมนด้าไปด้วยนะในการเก็บภาพต่างๆมาอัปเดตให้เราได้ชมกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะได้เห็นการอัปเดตของอแมนด้าอย่างจุใจเหมือนปีฟ้าใสแน่นอนคุณผู้ชมอ่ะปรบมือ อีกอย่างหนึ่งนะฮะหลายคนที่ห่วงว่าอแมนด้าจะ ติดโควิดไหมนะฮะกับการไปประกวดที่ฟลอริดาเพราะว่ามันไม่มีการมันไม่มีการกักตัวถูกต้องไหมฮะเราก็เป็นห่วงก็เคยแบบเออ concern เกี่ยวกับเรื่องนี้มานะฮะแต่ว่าล่าสุดก็ได้ยินข่าวมาว่านะฮะคุณแม่ปุ้ยก็บอกเองนะว่า ทางคุณแม่ปุ้ยเองทางอแมนด้าเองแล้วก็ทีมงานอีก สองสาม คนเนี่ยก็ได้รับวัคซีนเข็มแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็รอเข็มที่สองนะฮะในอีกสองในอีก สองสาม วันนี้ที่จะไปฉีดซ้ำนะก่อนที่จะบินไปฟลอริดานะยังไงก็หายห่วงได้แบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณผู้ชมนะฮะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองระหว่างการประกวดนะฮะเพราะว่าการฉีดวัคซีนเนี่ย ฉีดไปแล้วอ่ะ มันไม่ได้แบบ ป้องกันเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยนะฮะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับอแมนด้านะช่วยกัน support ได้ๆตอนนี้ก็จะบอกว่าชุดต่างๆก็เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ชุดราตรี fitting เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะสามแบรนด์สี่ชุดแต่ว่านางก็ยังไม่ตัดสินใจนะว่าจะใส่ชุดไหนขึ้น prelim หรือว่าจะใส่ชุดไหนขึ้น final อันนี้ก็ต้องไปลุ้นหน้างานเอาคุณผู้ชมแต่เราเชื่อว่าอแมนด้านางน่าจะเลือกที่ดีที่สุด เลือกชุดที่ตัวเองมั่นใจที่สุดให้กับตัวเองเพราะว่ามันคือวันสำคัญของนางนะฮะยังไงก็เคารพการตัดสินใจของแมนด้าแล้วก็รอชมชุดเชื่อว่าปีนี้ทัวร์อาจจะไม่ลงเรื่องชุดแน่นอนคิดว่าทัวร์ที่จะลงเรื่องชุดในปีนี้อาจจะไม่ค่อยมีนะฮะอาจจะไม่ค่อยมีเพราะว่าเราเชื่อมั่นว่าปีนี้ชุดราตรีสวยหวังเลยว่าชุดราตรีสวยจริงๆปีนี้คือหวังมากนะฮะมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอันนี้ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าล่าสุดที่กอง Miss Universe ปล่อยคลิปออกมานะฮะหกสิบวินาทีเนาะคลิปโปรโมทล่าสุดเนี่ยกับสปอนเซอร์ฟิลิปปินส์เนี่ยหกสิบวินาทีหนึ่งในนั้นจะบอกว่าไทยแลนด์ได้ซีนเยอะที่สุดเยอะที่สุดมีตั้งแต่ปีแนทไปจนถึงปีของฟ้าใสนะฮะไม่มีนิ้งแค่คนเดียวนะฮะนอกนั้นแบบโอ้โหไทยแลนด์ออกรัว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 มากซึ่งมันคือความหวังอะมันคือแบบเธอให้ความหวังฉันอีกแล้วเหรอเธอให้ความหวังฉันอีกแล้วใช่ไหมคุณป้าพอล่านะฮะคือฉลาดนะต้องบอกว่าพวกนางฉลาดนะฉลาดที่จะแบบว่าจะเล่นเกมกับกระเทยไทยอ่ะจะเล่นเกมกับแฟนนางงามไทยเพราะว่านางรู้ว่านางขายได้กับกลุ่มแฟนคลับกลุ่มไหนเนี่ยเข้าใจไหมซึ่งตอนนี้กลุ่มแฟนคลับที่นางจะขายได้คือหนึ่งฟิลิปปินส์สองอินโดนะสามไทยประมาณนี้ที่กำลังบ้านางงามที่แบบว่าเออบ้า Miss Universe อะไรเงี้ยมันก็จะมีอย่างเงี้ยซึ่งนางก็ฉลาดกอง Miss Universe คือฉลาดนะปล่อยคลิปนี้ออกมาคือแบบโอ้ my god ให้ความหวังอีกแล้วหรอนะฮะแต่อีกใจหนึ่งก็บอกเลยนะว่าเผื่อใจไว้นะเพราะว่าก็ให้ความหวังแบบนี้ทุกปีคุณผู้ชมย้อนไปก่อนหน้าก็ลงคลิป rerun อยู่นั่นแหละนะฮะ Miss Universe สองพันห้า ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ Miss Universe สองพันสิบแปด ที่ไทยเป็นเจ้าภาพก็ลง rerun อย่างเงี้ยก็เหมือนแบบกอง Miss Universe ให้ความหวังกับฉันอีกแล้วนะฮะแต่พวกฉันจะไม่ใช่เหยื่อของพวกหล่อนอีกต่อไปนะฮะบอกไว้เลยเพราะว่าตอนนี้พวกเราค่อนข้างที่จะมีบทเรียนจากปีก่อนๆมาแล้วเนาะสำหรับการที่แบบว่าเออโดนหลอกต่างๆอะไรเงี้ยให้ความหวังนะแต่สุดท้ายแล้วก็อกหักเหมือนเดิมไม่ให้เข้าแม้แต่ top three ใจร้ายไหมล่ะใจร้ายไหมล่ะตอนนี้ก็เลยคิดว่าเออโอเคก็ปล่อยไปอยากแบบให้ซีนฉันนักใช่ไหมเออก็ปล่อยไปเลยอยากให้ซีนก็เออดูไปแต่ถามว่าฉันมั่นใจไหมว่าเธอจะให้ฉันมงมันก็ยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะคุณผู้ชมแค่หวังแค่แอบหวังคือสิ่งที่ฉันหวังแต่ความคาดหวังที่ฉันมีมันก็มีความผิดหวังซ่อนอยู่นะฮะซึ่งพอลล่าก็ทำบ่อยๆกับเราแบบนี้ นะ นะฮะโอ้ยพูดยากนะคุณผู้ชมนะคลิปนี้ก็บอกเลยนะว่าก็ค่อนข้างจะสั้นนิดนึงเนาะมาแบบเออรวบรวมเรื่องราวต่างๆมาพูดแบบกระชับกระชับนิดนึงนะฮะตามสไตล์ช่องเราเนาะคุณผู้ชม ถามว่าทำไมถึงไม่ไลฟ์สดนะฮะเอาไว้ช่วงใกล้ๆการประกวดหรือว่าช่วงที่แบบว่าเก็บตัวช่วงนั้นนะเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดกันนะฮะมาพูดคุยกันนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ก็เอาแบบว่าเป็นคลิปไปก่อนนะฮะเป็นคลิปไปก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูชุดประจำชาติกันนะฮะว่ามีประเทศไหนที่น่าสนใจกันบ้างนะเรารวบรวมมาให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะติดตามนะฮะกด subscribe ไว้ให้กันด้วยนะฮะอาคลิปนี้ก็มาประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปชุดประจำชาติของ Miss Universe สองพันยี่สิบ นะฮะวันนี้ไปแล้วนะฮะเจอกันครับบ๊ายบายครับ อ่า